สวัสดีค่ะ ปลูกเลี้ยงต้นไม้ง่ายๆสไตล์บ้านแทน วันนี้บ้านแทนจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้ในสกุลเอ่อทินแลนเซียนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าทินแอนเซีย ทินแลนเซียเป็นพืชในวงสับปะรดนะคะ สกุลทินแลนเซียมีมากกว่า ห้าร้อย ชนิดนะคะ แต่ละชนิดก็มีหน้าตามีรูปร่างที่แปลกแตกต่างกันออกไป ทินแลนเซียเป็นไม้หรือว่าเป็นพืชอากาศที่เลี้ยงง่าย แล้วก็ไม่งอวัสดุปลูกใดๆทั้งสิ้นค่ะ ทินแลนเซียเป็นไม้อากาศนะคะ แล้วเขาจะมีรากที่ทำหน้าที่ยึดเกาะกับสิ่งต่างๆ เช่น เอ่อ ต้นไม้หรือว่าก้อนหินค่ะ ทินแลนเซียไม่ใช่เป็นกาฝากนะคะ เพราะว่ารากของเขาไม่ได้ไปดูด เอ่อ น้ำเลี้ยงจากต้นที่เขาเกาะอาศัยค่ะ ต้นพืชที่เป็นไม้อากาศ พวกนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่าที่ตัวต้นเขามีขนหรือว่ามีเกล็ดสีขาวๆคลุมทั่วต้น เอ่อ ตรงส่วนนี้เขาเรียกว่าไตรโคมค่ะ ไตรโคมมีหน้าที่ดูดซับความชื้นแล้วก็ เอ่อ ธาตุอาหารจากอากาศนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่าเวลาเรารดน้ำเขาหรือว่าเวลาเขาโดนน้ำหรือว่าโดนหมอกเนี่ย เขาตัวต้นเขาก็จะแห้งเร็วมาก เพราะว่าขนพวกนี้เขามีหน้าที่ดูดความชื้นแล้วก็ย้ายจากผิวที่ตัวต้นของเขาเนี่ยไปเก็บไว้ภายในใบค่ะ นอกจากนี้ไตรโคมยังมีหน้าที่ระบายความร้อนแล้วก็สะท้อนแสงแดดด้วยนะคะ การเลี้ยงดูทินแลนเซีย ทินแลนเซียเขาก็เป็นไม้ที่ชอบแสงสว่างนะคะ แต่ว่า เอ่อ แสงสว่างเนี้ยคือเป็นแดดรำไรค่ะ แล้วก็อยู่ในที่อากาศถ่ายเทได้ดี การเลี้ยงดูทินแลนเซียถ้าเกิดเราเลี้ยงเขาอยู่ในที่ร่มเกินไป เขาจะไม่ค่อยแตกหน่อค่ะ ปุ๋ยก็คือให้ปุ๋ยน้ำในการฉีดพ่นสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง การให้น้ำทินแลนเซียก็คือให้วันเว้นวันค่ะ แต่ถ้าเกิดช่วงไหนฝนตกชุกก็อาจจะเป็น สามสี่ วันครั้งค่ะ การให้น้ำของทินแลนเซียมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เขารากเน่าได้ค่ะ ต้นทินแลนเซียมักจะออกดอกในช่วงของการเปลี่ยนฤดูค่ะ บางสายพันธุ์ก็ออกดอกในช่วงหน้าหนาว เมื่อเขาออกดอกแล้วเนี่ย เมื่อดอกของเขาแห้งไปแล้วเนี่ย เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาข้างต้นแม่ของเขาแบบนี้ค่ะ ทินแลนเซียสามารถเลี้ยงเป็นต้นเดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของผู้เลี้ยงค่ะ ถ้าเราต้องการเลี้ยงเป็นต้นเดี่ยวนะคะ เมื่อหน่อของเขาโตขึ้นมา แข็งแรงดีแล้วเราก็สามารถแยกออกจากต้นแม่ มาเลี้ยงเป็นต้นเดี่ยวๆได้ค่ะ ในท้ายคลิปนี้ บ้านแทนจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับทินแลนเซียสายพันธุ์ต่างๆนะคะ ที่เพื่อนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ทราบว่าเขามีชื่ออะไรบ้างค่ะ ทินแลนเซียสายพันธุ์แรกที่บ้านแทนจะพาเพื่อนๆไปรู้จักนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นสายพันธุ์นี้บ่อยเนาะ เขามีชื่อว่าไอโอนันทาฟูโก้ค่ะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าฟูโก้ เอ่อ ต้นฟูโก้เนี่ยเขามักจะออกดอกในช่วงหน้าหนาว ช่วงใกล้ๆออกดอกกลีบใบของเขาจะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตัวดอกของเขาก็จะเป็นสีม่วงค่ะ มีเกสรสีเหลืองอยู่ตรงกลาง เขาออกดอกได้นานบานประมาณ สามสี่ วันก็จะโรยไปค่ะ ทินแลนเซียสายพันธุ์ที่สองที่บ้านแทนจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักก็คือ ทินแลนเซียฟังเกียนาค่ะ ทินแลนเซียฟันเกียนาลักษณะของดอกเขาจะเป็นหลอดสีส้มนะคะ มีเกสรสีเหลือง ตัวดอกของเขาเนี่ยเมื่อบานแล้วก็จะมีอายุอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ก็จะโรยแห้งไปค่ะ การออกดอกของฟังเกียนามักจะออกดอกในช่วงของการเปลี่ยนฤดูค่ะ สายพันธุ์นี้ชื่อว่าทินแลนเซียฮุสตันค่ะ ดอกของน้องเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ ตัวต้นก็คือมีลักษณะใหญ่กว่าทินแลนเซียฟูโก้นะคะ ใบจะมีความยาวแล้วก็แหลมๆ ดอกของเขาบานประมาณ สามสี่ วันค่ะ แล้วก็จะโรยไป การออกดอกก็ออกดอกในช่วงเปลี่ยนฤดูเหมือนกันค่ะ ต้นนี้คือทินแลนเซียคาปุตเมดูซ่าค่ะ บ้านแทนยังไม่เคยเห็นดอกของเขานะคะ ไม่รู้ลักษณะดอกเขาเป็นแบบไหนค่ะ แต่ว่าตอนที่ซื้อมาคนขายบอกว่าดอกเขาจะเป็นสีแดงชมพูอะค่ะ แล้วก็เอ่อดอกของเขาก็จะเป็นทรงหลอดสีม่วง แต่ว่ายังไม่เคยเห็นนะคะ ต้นนี้ก็เป็นทิลแลนเซียเหมือนกันค่ะ บ้านแทนเพิ่งซื้อมาเลี้ยงค่ะ ยังไม่แน่ใจในชื่อเขาเหมือนกันนะคะ มีแต่ชื่อที่คนขายบอกมาค่ะ แต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า ต้นทิลแลนเซียก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่บ้านแทนชื่นชอบค่ะ เพราะว่าความที่ต้นเขามีหลากหลายนะคะ แล้วก็ดอกที่สวยงามแปลกตาค่ะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ชิคๆไม่ต้องอาศัยวัสดุปลูกด้วย วันนี้บ้านแทนลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ